เดี๋ยวก็ลืมกรอีก
หัวใจมันแปล แค่ไม่อยากปล่อยไป ได้ พบสาวไว้ตาหวาน
อยู่เฉย
ไม่
สวยจริงนวลน้องอยากจะมองนานๆเล่นเอาใจหวั่นใจไหว
จริงเหรอคะ
แถว
สายตาผมจ้อง มองเขม็ง
น่ากลัว
ใบหน้าขาดแรงรูปลักษณ์
เดี๋ยว
ดูคิ้วโก่ง
ไปไกลเขา
วงพัก
ตัวหนู
ดูแล้วน่ารักใช้ได้
ปล่อยหนูได้แล้ว
ก็อยู่เฉยๆสิ
ตาหนูร้องแล้ว
อ่ะเลย
เดี๋ยวก็ลืมจริงจนได้
ตั้งสติดีๆ
มาใช้จริต มารยา
แต่เขาท่องกลอนเก่งนะ
มันพิการหลงโป๊
ร้องดีๆอย่าไปหาเรื่องเขาสิ
ฉันจะไม่ได้หาเรื่องอะไรเลย ขัดจังหวะถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงนครปฐมแล้วนะอ่ะร้องต่อ
นครปฐม
ไม่ใช่
แหม
ทำไมฮะ
อย่าทำตัวเด่น
ไปไกล
เป็นนกยูงดูแล้วก็ไม่เรื่องเท่าไร
อยู่ดีๆนะวรพิษ
อดีตของเธอมันแย่ วรพิษ พ่อแม่ของแกก็มีชู้
เฮ้ย แล้วเดี๋ยวเล็ก
พูดอะไรเนี่ย อยู่เดี๋ยวนี้นะ
จะร้องไหม อย่าไปหาเรื่องเขาสิ
ก็จริงแต่พี่เล็ก
พูดจาให้มันดีๆหน่อย
มึงถึงไร ที่อยู่
อยู่นี่นะ
นี่พ่ออันก็ไม่รู้ไปไหน
มาฟังคำวรพิษ เข้ามาสะกิดบอกหน่อย เราเป็นคนพูดน้อยเรื่องนี้ไม่ค่อย ยอมให้
อย่าไปยุ่งกับเขา
บิดา มารดา ถือว่า สูงสุดใครมาย่ำยี จี้จุดไม่อยากจะหยุด มือได้
ไม่เบาเลยนะ
เธอจะสูง ฉันก็ไม่สน จะตบแม่คนปากไว้
เดี๋ยว ไม่ต้องร้องไห้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แต่งครั้งสุดท้าย กับพี่ เจ้าแต่ง ครั้งนี้ ดีแน่ พี่จะเป็นคน ลบรอยแผล จะขอดูแล รักใคร หยุดร้องไห้ โหยหา ให้พี่รักษา แผลใจ ไม่เป็นไร ไม่ต้องร้อง ต่อไปนี้พี่จะดูแลแพรเอง จะไม่มีใครมารังแกแพรแล้วนะ ไม่ต้องร้องไห้นะ อย่าร้องไห้เดี๋ยวไม่สวยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้คุณใหญ่เดือดร้อน
ทำไมอะแพรว ทำแบบนี้ทำไมอะ แพรวไม่อยากแต่งงานกับพี่เหรอ
ไม่ใช่
เราทำแบบนี้ทำไมอะ
คุณใหญ่แต่งงานกับแพลวเลย
ทำไมอะ
แพลวมันไม่ใช่ผู้หญิงบริสุทธิ์แล้วนะคะ ชีวิตของคุณใหญ่ มันมีค่า เกินกว่าที่คนอย่างแพลวจะไปคู่ควร นอกจากคุณป้าแล้ว ในบ้านหลังนี้ คุณใหญ่ก็เป็นคนเดียวที่ไม่เคยรังเกียจแพลว คุณใหญ่คะ สิ่งเดียวและสิ่งสุดท้ายที่แพลวอยากจะขอ แพลวขอเรียกคุณใหญ่ ว่าพี่ใหญ่จะได้หรือเปล่าคะ
ได้
พี่ใหญ่ ถ้าการแต่งงานในครั้งนี้ พี่ใหญ่แต่งงานเพราะว่าพี่ใหญ่สงสารแพรว พี่ใหญ่ไม่ต้องแต่งก็ได้ แพรวตัดสินใจแล้ว ว่าแพรวจะเป็นคนเดินออกไปจากบ้านหลังนี้เอง ไปเจอคนที่ดีกว่าแพรวเถอะนะคะ อย่าแต่งงานกับแพรวเลย แพรวขอนะพี่ใหญ่ นะ
ฟังพี่นะแมว แล้วถ้าพี่จะบอกแพรวว่าที่พี่แต่งงานกับแพรวนะ เพราะพี่รักแพรวแพรวจะเชื่อไหม พี่นะรักแพรวมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่พี่แค่ไม่มีโอกาสได้บอกแพรวเอง พี่รู้ตัวนะแพรว พี่อาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาแพรวตั้งแต่แรก แต่แพรวเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในสายตาพี่นะ พี่รู้อยู่แล้วว่าแพรวไม่รักพี่หรอก แต่พี่รักแพรว และพี่ไม่อยากเห็นคนอื่นต้องมาทำร้ายแพรวอีกแล้ว เข้าใจพี่ไหม พี่ขอโอกาสสักครั้งหนึ่ง ให้โอกาสพี่ได้ดูแลแพรว แต่งงานกับพี่นะ แต่งงานกับพี่
พี่จะไม่รอแพลวใช่ไหม
พี่รักแพรว
จะไม่